เอาออกให้หอมแดง เฮาก็ไปใส่ไปกินเบิด ให้พี่ให้น้องไป
ขาย ผู้ใดต้องการซื้อผักกาดปลอดสารติดต่อยายน้อมครับ ช่วงนี้ มีอยู่สองสามแปลงนี่ครับ มาช้าหมดอดว่าซั่นแล้วว่า ของมีจำนวนจำกัดว่าซั่นแล้วว่า <laughs> ของมีจำนวนจำกัดครับ ผู้ใดต้องการผักกาดปลอดสารครับ งามๆ ช่วงนี้
บ่แก่บ่อ่อน แซ่บอีหลี
นั่น แซ่บอีหลีครับยายน้อมครับ สวัสดีครับ BL Channel นะครับ คลิปนี้จะพาทุกคนลงไปอัปเดตสวนผักยายน้อมครับ ยายน้อมแซ่บอีหลีครับ ถือปุ๋ยถือถุงอิหยังลงไป เราจะไปเก็บผักหย่อนผักอิหยังสิล่ะครับ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่นะครับ อากาศก็เย็นๆ หนาวๆ นะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ BL Channel นะครับ โอ้ งัวควายเนาะ เพิ่นปล่อยงัวปล่อยควายมากินหญ้าแล้วครับ บรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ ครับ ช่วงเช้าปัจจุบันนี้ประมาณสัก 7 โมงกว่า 8 โมงแล้วครับ อากาศยังเย็นอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวลงไปเก็บผักนำกันครับมื้อนี้ ไปครับ ธรรมชาตินี่ครับ น้ำบ่มีฝนตกเนี่ย น้ำลงพู้นเนาะ เพราะว่ามันสิไหลมาแต่พู้นนั่นแหละฮะ แต่เฮือนหลังพู้นน่ะ บ้านหลังพู้นน่ะ น้ำมาจากไฮ่นั่นแหละฮะ บ้านหลังนั่นแหละ มันสิไหลลงมา ไหลลงมา พู้นนะครับ ไปสุดอยู่พู้นน่ะเนาะ เป้าน้ำนะ ได้หดน้ำอยู่บ่ยายน้อม ยามมื้อเช้าอยู่บ่หมอก อ๋อ มาปลูกทีหลังอีกก็มี ยังพอได้ออก อ๋อ นี่ครับ มื้อนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาอัปเดตผักยายน้อมแซ่บอีหลีกับยายนี่ ยายนี่บ่ได้มามื้อนี้ ยายนี่เพิ่น ปลูกงัวล่ามงัวแล้วก็ขึ้นเมียแล้ว เบ้างามอยู่เนาะ
เมื่อวานเอาน้ำนี่ขึ้นเมียเบิดแล้ว
ผัก นั่นเลย
นี่ลกเบิดแล้ว
ผักกาดดีนะนั่นนี่
นี่เป็นสิ
โอ
ลกเบิดแล้วได้พอดีเต็มถังนี่ละ
้ เอาออกหมดอีหลีเหลือแต่อัน ต้นหอม
มันจังเพี้ยนไง
โอ้ มื้อนี้จะเอานั้นนะ <laughs> โอ้ที่จัดเลยครับกำลังงามในผักเนาะ โอ้กำลังงามกำลังคั่นส้มเนาะเอาไปคั่นส้ม
ได้ ควนดินให้ผักบัวผักหอมแดง แล้วสั่นควนดินมาได้บ่ง่าย
อ๋อมันสิมีอัน เนี่ย ผักหอมแดงเนี่ย แจมอยู่ แล้วนั่นนี่สิเป็นไอ้ของเพิ่นอีหลีนี่ผักกาดนี่
อยู่นี่ก็นี่ก็สาม
บ่มี อ๋อสามแปลง
ไปเซอร์ไว้
อีกนอกนั้นเนี่ยต้องย้อนออกไปเพราะมัน
เป็นผักบัว
สิเป็นผักบัวผักหยังเนาะ
หอมแดง
ต้องย้อนออกจากผักบัวซั่นมันสิแย่งอาหารกันมันสิบ่งามบ่ใหญ่ เอาออกไปคั่นส้มฤดูนี่ใกล้ปีใหม่พอดี
หอมดอง
คั่นส้ม ผักกาดดองแหละครับผักกาดดองยายน้อมสะดุ้งเอ้ย ยายน้อมแซ่บอีหลี ใครอยากชิมติดต่อมาหายายน้อมนี่แหละผักกาดดองครับ ที่ผักไหม
ถ้าบ่หนาวนะล่อเอ้ยป่านนี้ พากินดอก
แม่นบ่
มันหนาวนี่
อ๋อมันหนาวมันเลยบ่ค่อยขึ้น แต่นี่ผมคิดว่ามันสูงขึ้นไวอยู่นี่ โอ้ยังงามนะครับนี่ ปลอดสารพิษเลยครับท่านใดที่มักแบบ ผักที่แบบ กินได้เลยครับบ่มี สารพิษแน่นอนครับปลูกเองแบบนี้เนาะดูแลเอง ปลอดภัยไร้กังวลแหละครับ
อันนั้นเป็น ขี้วัว
ใส่ขี้งัวครับ
อ๋อ
<laughs> ขี้งัวของยายนี่ยายหน้าพุ่นละ ยามมื้อเช้าก็ใส่ถุงมานำนะครับถุงกระสอบแบบนั้นเนาะ ใส่หลายก็เข้มครับ
ยังสิแต่ว่ามันบ่ทันหย่อนบ่ทันว่าง
นี่ นั่น
เอาออกแต่ซุมมีต้นหอมแดงมันงำเขา
มันงำ
มันอันมาแย่งอาหาร
มันงำแต่เนี่ยแปลว่ามันแย่ง <laughs> มันหนาแน่นอยู่กันหลายผลมันแย่งอาหาร
แย่งอาหารจะเอาให้หอมแดง เอาออกให้หอมแดงเฮาก็ไปใส่ไปกินเบิด ให้พี่ให้น้องไป เมื่อวานนี่ก็ขายอยู่ได้30 บาท
ขายผู้ใดต้องการซื้อผักกาด ปลอดสารติดต่อไอ้น้อมครับช่วงนี้ มีอยู่ 2-3 แปลงนี่ครับ นี่ มาช้าหมดอดว่าซั่นแล้วว่า ของมีจำนวนจำกัดว่าซั่นแล้วว่า <laughs> ของมีจำนวนจำกัดครับผู้ใดต้องการผักกาดปลอดสารครับน้ำงามช่วงนี้
พอดีบ่แก่บ่อ่อนแซ่บอีหลี
น่านแซ่บดีหลีครับยายน้อมครับ
<laughs>
แล้วก็ให้พี่ให้น้องไปครับแบ่งกันไปกินครับ นี่แหละครับข้อดีของการปลูกเองทำเองนี่ครับ
อันนี้แต่ซื้อ
กินแน่ให้พี่ให้น้องนำขายแน่ก็แล้วแต่ว่ากันไปครับ
เฮา มันข้อดีมันว่าปลูกเองนี่มันให้พี่ให้น้องถ้าเฮาบ่ปลูกเองซื้อเทื่อละกำก็บ่ได้ให้ไผ
ซื้อเองกินเองเลยติ
มันก็บ่ได้แบ่งแต่ปลูกเองนี่ได้แบ่งพี่แบ่งน้องแล้ว เขาอยาก กับป่นกับแจ่วกับลาบ
พี่ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนเนาะนี่เนาะ อ๋อผัดผักบุ้งไฟแดงตัวจังหน่อยนี่
แม่นกับอัน
อีกสองแปลงนั่นครับเพิ่งจะมาปลูกใหม่ครับทั้งวันนั้นขึ้นอยู่
ท่านโข
อันนี้ผักบุ้งขึ้นแล้วครับ อันนี้คือสามแปลงนี่มาใส่ที่หลังเนาะ โอ้ มื้อนี้พาทุกคนมาอัปเดตสวนผักยายน้อมครับยายน้อมกับยายนี่
เอาขึ้นไป
โอ้ผักก็เริ่มสิงามแล้วครับ พอดีซ้ำนี่กำลังกินแล้วครับผมว่า พอดีเลยขั้น
ลาบงัวนี่
<laughs> ลาบงัวแดงๆกำลังคั่นส้มกำลังกินเป็น ผักเบิ่งของยายนี่เบิ่งของยายนี่คือต้นบักแง่เนาะ
มัน
น่ะ
ดีทันทีก็ต้นน้อย
นี่ของยายนี่ก็พอดี คั่นส้มพอดีแต่ว่ามื้อนี้ยายนี่บ่ได้มา นี่ โอ้งาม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  สองแปลงสามแปลงนี่ ที่บ่ทันได้ขึ้นนี่มันเป็นผักที่แบบชนิดที่ว่าขึ้นยากจังน้อยซั่น อันนั้นผักสลัดแหละครับที่เห็นอยู่เนาะ มีผักสลัดฝั่งทางนั้น ฝั่งนี้ผักชีลาว อันนี้ก็จะมีผักหอมป้อมนี่ผักอีตูครับ ผักบุ้ง อิหยังแซ่ผักอีตูครับก็เลย ขึ้นช้ากว่าหมู่เนาะบ่คือผักกาดผักกาด
คือถ้า
ผักกาดน่ะขึ้นงาม
ปีใดบ่หนาวนี่
กว่าหมู่ไปแล้ว
ปีใดบ่มีอากาศหนาว
นี่ครับผักกาด แต่ผักที่ว่ามานี่จะขึ้นช้ากว่าหมู่ ผักอีตูเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับผักอีตูนี่ <laughs> ภาษากลางนี่สิเป็นใบแมงลักนะครับ มีพริกต้นพริกบ้างนี่ นะครับ พริกครับกำลังขึ้นเนาะกำลังสิขึ้นผัก
พี่น้องขอกันได้คันปลูก คือข้าวซุมื้อก็ขอกัน
<laughs>
ปลูกสิขอกันให้
แต่ปลูกปานนี้ยังซื้ออยู่ผมเห็นรถแถวบ้านมันสิมีรถแบบไอ้เขาเอิ้นพุ่มพวงนะครับมอไซค์พ่วงอะนะพ่วงของมาขายแต่ละเช้านี่หลายเจ้าอยู่ ตอนนั้นก็ซื้อคือเก่าครับแล่นลัดคือเก่าแหละมาเด้อกิ้งลิงกิ้งลิงมากอะมาจอดยายน้อมคือเก่าแหละครับ จอดหน้าบ้านก็ซื้ออันไหนที่ต้องการก็ซื้อคือเก่าเช้าก็ไปนึ่งปลานึ่งปลาใส่ผักผักก็มาหย่อนมื้อวานนี่มั้งแม่นบ่
เอามีขึ้นไปเมื่อวานนี่ก็เป็นหนึ่งใส่ปลา
มา นึ่งใส่ปลานี่ครับนี่ผักกาดนี่โอ้สุดยอดเลยครับเคยกินบ่ครับนึ่งปลาใส่ผักซึ่งผักใส่ปลานี่แหละ
เฮ็ดแก่น้ำแกงนี่ดี
น้ำจิ้มนี่สิมีมะกอกใส่ครับแจ่วนี่สิมีมะกอกใส่สักหน่อยเนาะโอ้คักคักคักมาเด้อครับ
อิหยังก็บ่ทัน
ลกไปนำถอนไปนำตัดหากไปนำเลยตัวนี้แม่นบ่
แม่น
เนี่ยมันสิ
ล้างแล้วคือคั้นเฮ็ดดอง
ตัด เอาขึ้นเมียก็มีล้างแล้วก็กินได้เลย
กินได้เลย
ปลอดสารแน่นอนครับนี่บ่ต้องย้านหยังทั้งสิ้นเลยครับนี่ปลูกมาบ่เคยใส่ปุ๋ยใส่
บ่เคยฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงฆ่าอิหยังบ่มีปุ๋ยเคมีต่างๆบ่มีครับ มีอย่างเดียวคือขี้วัวนะครับ <laughs> มูลงัวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดสารแน่นอนเนาะยายน้อม
กินได้เลย
ปลอดแน่นอนล้างน้ำดีๆก็กินได้เลยครับ
แซ่บอีหลี
<laughs> รับประกันความปลอดภัยเลยครับ
แซ่บอีหลี
ปลูกเองทำเองกินเองชงเองกินเองตัวเนี่ย
แม่น
โอ้งามงามนานนี่นะงามงามคักนานนี่นานผักเขาเอิ้นนานผักเนาะบ้านเฮาเนาะงามแห้งครับนานนี่
บ้านอื่นอาจจะว่าแปลงติ
แปลงก็ได้ครับทางกลางอาจสิเป็นแปลงผักแต่ภาษาถิ่นภาษาท้องถิ่นก็สิเป็นนานผักนี่แหละครับเอิ้นคือกันบ่ทางบ้าน FC นานผักไปเฮ็ดนานผักแน่ล่ะเพิ่นว่า งามครับงามงามงามหน้านี่ก็สิเป็นแบบว่าหมอกมันลงแห้งอยู่แล้วน้ำท่านี่
ถ้ามื้อจั่งหด
น้ำท่านี่บ่ต้องหดก็ได้มั้ง
เพื่อบ่เปียก
หดอยู่แต่ว่าก็มาเบิ่งเอามันมีความชื้นอยู่แล้วนะ
ชื้นทั้ง
นี่ขนาดบ่ทันหดดิเนาะ
ดินทั้งใต้
ทางใต้นี่ยังเป็นเปียกๆซุ่มๆอยู่ครับบ่ได้หดน้ำเด้นี่
3 มื้อ
2 มื้อ 3 มื้อแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้
ปีนี้แปลกฮอดบามื้อแห
แห้งว่าซุปีนี้เปียกเนาะหมอกลงหลายแล้วล่ะ หมอกลง หมอกลง หมอกลงหลาย โอ้ครับ น้ำนะ น้ำสร้างนี่ โน่ นึกว่าเพิ่นมาตักหดผักหดหญ้ามันสิบกลง อันนี้หลายคือเก่าครับ หลายกว่าเก่าซะแหม เออ ที่แรกว่าตกใจ น้ำน้อยๆ มาปลูกผักมันสิพ้นฤดูผักบ่ติ ที่ไหนได้ ผัก <laughs> ผักใหญ่จนสิหมดแล้ว น้ำบ่ทันได้พอกันลงพอเส้นอยู่ ตัวนี้เนาะ น้ำนี่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวยายน้อมสิพาไปเอาผักส้มผักขมมานี่ครับ เอาผักส้มผักขมจักหน่อยเนาะ เอาผักกาดขึ้นไปนำ แล้วก็เอาผักส้มผักขมขึ้นไปนำครับ